สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ แล้ววันนี้ผมมากับเพื่อนแดงนะครับ
สวัสดีครับผมเลสเดินเข้าป่าครับ
ใช่ครับ เมื่อวานผมมาดูถ้ำคนป่านะ แล้ววันนี้ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านบอกว่าให้ผมพาเพื่อนแดงมาด้วย วันนี้ผมก็ได้พาเพื่อนแดงมาแล้วครับ
อ๋อแล้ว
ใช่
รอบที่แล้วเขาให้เอาอะไรมากันบ้าง
เอากล้วยนะครับ
อ๋อ
แล้ว เอฟ ซี บอก เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านบอกว่าเอากล้วยมาครับ แต่ผมหาไม่ได้เลยนะตอนนี้
อ๋อ ครับ
ผมก็เลยจะลองไปดู จะ
แค่ไปดูเฉยๆใช่ไหม
ขึ้นไปดูใช่ ขึ้นไปดูเขา
ก็หากล้วยไม่ได้เราก็พาพี่ๆไปดูปฏิกิริยาของเขากันเฉยๆนะครับว่าจะเป็นกันยังไง
ใช่ครับ ใช่ จะเป็นยังไงว่าเขาจะทำร้ายเราอีกไหมหรือเขาไม่ทำร้ายเราแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราก็เข้าไปคุยเขาเลยดูเลยดีไหม
ใช่ ใช่
เข้าไปโอเคครับเดี๋ยวเรานะครับขึ้นไปดูถ้ำคนป่ากันเลยครับ
ใช่ครับ ใช่เมื่อวาน
เจอไม่เจอก็ไปลุ้นกัน
ใช่ เมื่อวานผมก็เอาของมาฝากเขาแล้วนะ
อืม
ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยนะตอนนี้
ครับ
ไปครับทุกคน
ทีนี้ นี่ครับพี่ๆครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงทางเข้าของ
โอเคครับทุกคน
ถ้ำแล้วนะครับผม
ทางเข้าถ้ำครับทุกคน นี่ครับที่เคยมุด
นี่ครับก่อนจะถึงถ้ำเนี่ยเราจะต้อง
ที่เคยมุดประจำนะ
ผ่านทางนี้ก่อนนะครับ เป็นไงเล็กลื่นไหม
ลื่นเพื่อน
โอ้ ตอนนี้เพื่อนเล็กตามมาแล้วนะครับ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับกระเป๋านะครับนี่ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับผมที่อ่าคุณน้าท่านหนึ่งครับที่อาศัยอยู่ที่ ยู เอส เอ นะครับที่ เขาเนี่ย ยู เอส เอ นะครับผมได้ส่งของมาให้ผมนะ โอ้ สะพายเนี่ยสบายมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะ ครับนี่ถึงถ้ำแล้วนะครับ
นี่ถึงปากถ้ำแล้วนะทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหมเพื่อน
ฮะ
แต่เมื่อวานน้องเขาอยู่นะ คนป่าอยู่
ใช่ไหม
ใช่
เจอคนบ้าที่ไหน
ข้างในนั่นแหละเพื่อน
ข้างในเหรอ
ใช่ใช่ไปไหมเพื่อน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูผานะ ผานี่สูงมากทุกคนดู ดูครับ โหตกลงไปนี่อันตรายมากทุกคน ดูครับ
ทางเข้า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของปากถ้ำนะ
ทางเข้าเนี่ยก็ลำบากมากเลยเนาะ
แป๊บเดี๋ยวผมขึ้นไปหาเพื่อนแดงกัน
มาเย็นมาก มาเย็นมากๆเลยครับตรงนี้นะ ยอด ไอ้เพื่อนมามามา
แป๊บเพื่อนแป๊บแป๊บ แป๊บ ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินนะ โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโหเพื่อนลมเย็นมาก ตรงนี้ลมเย็นมากมากเลยนะครับ
โหตรงนี้ลมเย็นนะ ตรงนี้มันต้องมุดหน่อยนะมัน แคบมาก
โอเคทุกคน นี่นะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูฝั่งนู่นนะครับผมกับเพื่อนเล็กเนี่ยจะ ต้องนั่งพักกันก่อนนะครับ
ใช่
เพราะเหนื่อยมากๆเลยนะครับ
เหนื่อยมากครับ ดูว่าเขาโคตรสวยนะฝั่งนั้นนะ
สวย <coughs> มันเหนื่อยนะ
ใช่คนเนี่ย
เหนื่อยมาก
อะไรเอามาจากถ้ำวะใครปลาอะไรออกมาวะ
คนป่าหรือเปล่า
เสียงอะไรตกวะเมื่อกี้
ว่าคนป่าที่อยู่ในถ้ำแน่เลย ก็บอกมึงอยู่ว่าเขาได้ฝั่งนั้นอะ
เออ
นั่งรอกัน เอาให้หายเหนื่อยก่อนเผื่อว่าเราเจอพวกแบบพวกเขาเยอะจริงๆเราก็ต้องเพ่นหนีกัน
ใช่ เราจะต้องหนีเอาตัวรอดเหมือนรอบที่แล้วแน่เลย
ใช่
แต่เมื่อวานนี้ผมก็ กูก็ให้ของเขากินนะ
อืม
มันน่าจะดีเราขึ้นนิดหนึ่งแต่รอบหน้าเราก็น่าจะเอาเสื้อผ้ามาให้เขาอีกนะ
อืม ก็เคยเอามาให้พวกเขาแล้วนะไม่รู้ว่าพวกเขาได้ใส่กันอยู่หรือเปล่า
เออ เออแต่แต่กูเห็นมึงพูดอยู่นะว่าเกงๆอ่ะเออเมื่อวานเขาใส่กางเกงอยู่
อืม อืม
เออที่มึงบอก
เข้าไปกันเลยไหม
ไปเข้าไปกัน
เพราะว่า เราก็นั่งพักกันเต็มอิ่มแล้ว
ใช่ใช่
โอเคเข้าไปทางไหนดีวะทางนั้นแม่งกูกลัวแบบโผล่ออกมาแบบเป็นครอบครัวทำไง
เออว่ะ
กลัวแบบไล่ทำร้ายเราใช่ไหม
ไปทางไหน
แต่เมื่อวานเอาอะไรมาให้นะ
เอาขนมกับมาม่าไหมเนี่ยไว้ตรงเนี้ย
เขาเขาคุยเขาคุยเริ่มเผื่อว่าเขาอาจจะแบบเริ่มไว้วางใจเราหรือเปล่า
ไว้ตรงเนี้ย เออน่าใช่
แต่ที่ผมเคยมาผมเคยได้เคี่ยวหมูตันมานะ
เราเคี่ยวหมูตันอยู่นะ
ไม่ได้เอามาลืม
จบเลย
งั้นขึ้นนำกูเลยเพื่อนเดี๋ยวตามไป
ไป ไปกันทุกคน ไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่า
อยู่ไม่อยู่ก็ต้องขึ้นไปดูอ่ะโหเราดูทางขึ้นครับพี่ ลำบากมากครับนี่นะวันนี้ผมเตรียมพร้อมมาเลยนะครับ อ๋อ ขึ้นขึ้นไปบนหินดิเพื่อน
เนี่ยนะ
ขึ้นไปบนหินใช่ ไปดูวิวบรรยากาศ ไปดูวิวด้านบนกันนะครับว่า
หืม
มันจะดีขนาดไหน
เฮ้ย
นะเฮ้ย
ครับเพื่อน
เฮ้ยนี่คนบ้า เฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะพี่ นั่น
ไม่รู้
เป็นอะไรกันนะ
มึงตะโกนดิ
เฮ้ยอะไรกันนะ
เขาทำร้ายกันป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เป็น กางเกงตัวนี้ที่กูเอามาให้เนี่ยเพื่อน
ใช่
เออมันใส่เป็นนี่ว่ะ เขาใส่กันเป็นนี่ว่ะ
เฮ้ยแต่เมื่อวานกูเจอคนเดียวนะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แล้วกูจะคุยยังไงวะเพื่อน
เอามากันเพื่อนเอามากัน
เฮ้ยเราเขาอยู่กันสองคนนี้มาคุยกับเขาดีๆดูป่ะ
เออ ลองดิ
ก็เขามาทำร้ายผมผมก็ไม่ทำร้ายเขานะแต่ตอนเนี้ยถ้าผมวิ่งตรงนี้นะผมเสียวตกมากเลยนะ
เข้าไปเลยกันนะไม่แค่
แล้วดู นี่นะ แล้วไม่รู้เป็นไรนะ น่าจะตีกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวตก
วิระวังเพื่อน
ส่ง
เพื่อนลงมา
แล้วดูกางเกงที่ผมให้เอามาใส่แล้วนะ คนป่าหรือว่าคนบ้าวะเพื่อน
ตัว ไม่รู้อะ แต่เหมือนเมื่อกี้เขาตีกันเนี่ย
ผมก็ตายเลย
อุ้ย เฮ้ย
ปีนไปแล้วปีนไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว โดน แต่ผอมมากเลยฮะ ดูดิ
ตัวนี้ตัวนี้แบบบึกบึกบืนมากตัวนี้
อุ้ยโคตรไวอะ ปีนขึ้นโคตรไวอะเพื่อน
ทุกคนแล้วดูคนนี้ดิ เพื่อน เป็นไรเปล่า
เฮ้ยคนนี้เป็นไรวะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใกล้ๆป่ะ
เขาไปดูใกล้เปล่าแผล
เฮ้ย
พวกเขาตีกันยับเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นู่นนะขึ้นไปข้างบนละ นะ มาดีนะครับไม่ได้มาทำร้ายพวกเขานะมาดูพวกเขานะ
ไอ แต่รอบที่แล้วเราก็เจอสองคนนี้ไม่เหรอใช่ปะ
จำไม่ได้อะเพื่อนมีหลายคนมาก
จำไม่ได้ ดูดิดูคนนี้ดิ
มาดูคนนี้ เหมือนเจ็บขาเลยนะที่ตีกันอะ
เอาไง
ฮะ
เอาไง
ไม่รู้เหมือนกัน จะเข้าไปใกล้กูก็กลัวโดนอีกอะ
กลัวโดนนะเมื่อกี้โดนทำร้ายได้นิดหน่อย
ดู พวกเขาน่าจะทะเลาะกันเรื่องอาหารหรือเปล่าไม่มีกินอะไรเงี้ย
ทุกคน
นู่นครับผมเมื่อกี้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะครับ
ดูนี้ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ผมเอาอาหารมาให้เมื่อวานนะ
ขึ้นไปแล้วโคตรไวเลยนะ หืม
คนเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่คนนี้แหละ
เอาอาหารมาให้ด้วยเหรอ
ใช่ที่เอาขนมมาให้
แล้วดูเสื้อผ้าที่กูเอามาให้อ่ะเขาเอามาใส่กันแล้ว ลองเข้าไปดูใกล้ๆไหม
ไป ลงมา
กูเสียววะ
เสียวโดนนะ
กลัวแบบถือลูกศรอาบอาบยาพิษอะไรเงี้ย
ใช่
เข้าไปใกล้แล้วโดนแทงนี่จบเลยนะ โอ้พี่ๆแล้วผมมาใกล้ๆตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้นะครับรู้สึกเสียสันหลังมากครับ สูงมากครับพี่
เหมือนเขาจะจับขาเขาไว้นะเหมือนได้แผลป่ะไม่รู้โดน
ๆใช่เหรอ พี่ๆเห็นไหม
ดูไม่รู้
เขาจับขาเขาเหมือนได้แผล
น่าทะเลาะกันเมื่อกี้น่าได้แผลนะ ไม่ได้คนหายไปแล้วนะ
อืม
เอาไงเพื่อน
ไม่รู้ จะเข้าไปดูไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าไปวะ
เพื่อน
เฮ้ย
ไปเข้าไปดูใกล้ๆไหมล่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวกูลองดูนะ
เฮ้ยเขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้ว
ทุกคนจับขาอยู่นั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วดูเสื้อผ้ากางเกงในที่ผมเอามาให้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาเอามาใส่กันแล้ว
ไปแล้วไปแล้วโดน ฝั่งนู้นมองฉันไหมเพื่อน
ไม่รู้ว่าเพื่อนสงสารหรอเอาไง
สงสารจริงคนไม่แก้โดนอะ แบบโดนลากคอเลยนะ
เป็นลากคอเลย แล้วเมื่อกี้โอ้โหเหมือนขาเขาเจ็บ
อ้าวไปแล้ว
ข้างหลัง
หายไปแล้วอ่ะ
ไปลงไปดูป่ะลงไปดูข้างล่างป่ะเพื่อเจอครอบครัวเขา
ไหนฝั่งไหน
ลงไปดิ เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ไปไปไป
แล้ว
ทุกคนดูข้างล่าง
ผมไม่รู้เลยนะครับตอนนี้ว่าเป็นคนป่าหรือว่าเป็นคนบ้านะครับ
เป็นผาลึกเลย เราดูไม่ออกเลยแต่มันก็จะไม่พูดภาษาเรานะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่าง
ทางนี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้เองก็วิ่งมาทางนั้นแหละ โอ้
ใช่กูไม่อยากตามเขาไงเดี๋ยวเขาหาว่าเราเดี๋ยวเขาคิดว่าเรามาทำร้ายเขาอีก
ฮิ
เข้าใจไหม
เขามุดเข้าไปในนี้หรือเปล่าเพื่อน
ฮะ
เขามุดเข้าไปในนี้หรือเปล่า
ไหนวะ
เนี่ย
โอ้โหมันเข้าไปยากมากเลยนะถ้าตัวไม่เล็กจริง
มองไม่เห็นเลย
จะเข้าไปยังไงอ่ะ
เข้าไม่ได้อะ
แล้วดูผ่านี่นะตกไปเนี่ยไม่รอดนะ
หืมตรงไปนี้อันตรายมาก
ไม่รอดนะครับ
ขึ้นดูไหม
อ่ะจะขึ้นไปไงวะเนี่ย ผมว่าข้างในเนี่ยน่าจะอยู่กันอีกหลายคนอ่ะ นี่ มีผ้านะครับผม
อุ๊ย
เอาไงดี
ไม่รู้ ไปยังไงต่อ
เอาไงดีเราไม่รู้
ไปลองขึ้นไปหาดูไหม
ฮะ
หรือขึ้นไปที่เดิม
จะขึ้นไปข้างบนเหรอ
เออ
ไปดิ
เอาไงทางไหน
ฮะ ขึ้นไปทางนี้ก็ได้นะลองดูดิ เมื่อกี้เขาขึ้นไปทางไหนวะ
ตื่นไหนเพื่อน อีขึ้นไม่ได้หรอ
โอ้โห ทุกคน
เราได้ขึ้นมาแล้วนะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้เราจะไปทางไหนนะครับ ก็คือทางมันตันหมดเลยนะครับ
เพราะทางมันตัน ทางตันนะ
แล้วคนป่าเมื่อกี้นะครับเข้าไปได้ยังไงไม่รู้นะ
ตอน ทางมันตัน
เขาน่าจะมีทักษะในการขึ้นนะครับขึ้นเขาเขา
ทุกคนเราทางตันมันเลย
นี่นะเพื่อนมันจะขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> ไม่มีทางขึ้นเลย
ขึ้นไม่ได้นะครับ โอ้ยเฮ้ยเสียงกิ่งไม้เพื่อน
หุย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเสียวตก
เจอไหมทุกคนเจอไหม เจอเพื่อนนะ
ข้างไหน
นะนะนะ
กางเกงกูนั่นแหละเพื่อนที่กูเอามาให้นั่นแหละ เจอไหม
แต่มองไม่ค่อยชัดนะ อยู่ข้างบนอะ เจอแค่หัว เจอเจอ
โอ้เสียวเสียวเพื่อนเหมือนจะโยนอะไรมาวะ มันจะโยนอะไรมาวะ
ระวังนะ
เหมือนมันจะโยนอะไรมา โอ้ไม้ท่อนมันเริ่มเลย
ระวังระวังระวัง แต่อีกคนหนึ่งเมื่อกี้ไปไหนก็ไม่รู้
โอ้
กูเสียวอะ
เสียวหัวมาก คน ไอ้เล็ก ไอ้เล็ก
อะไร
รีบเห็นเปล่า
เอาไปดิ
เอาไงดีวะ มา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 แล้วมาแล้ว
ผมซูมให้ทุกคนดูนะ
มาแล้วมาแล้ว
เจอชัดมาก
ไอ้เล็ก กูว่าเรารีบออกไปจากที่นี่เถอะดูนะครับพี่พี่
โห เราไป
ขึ้นก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ค่อยได้ด้วย
ตอนลงก็ลำบากนะครับ
น่ากลัว
นี่นะผมเนี่ยจะต้องลงแบบนี้นะครับต้องนั่งนะครับโอ้โหเสียวหัวมาก
เพื่อนระวัง ระวังระวังเขาดูเขายังปาเราอยู่
ระวังนะเพื่อนระวัง ระวังระวัง ระวังเพื่อน
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยทุกคน
โอ้โห เรารีบเพนออกจากที่นี่แหละ โอ้ย อีเล็กออกมาก่อน
เพื่อนไอ้ อุ้ย
ระวังหัวระวังหัว ข้างบน
อุ้ย โอ้เกือบโดน
นู่นไงพี่
ไหนไหน
อยู่ข้างบน
อุ้ย
อุ้ย
มาจากไหนวะ
มันมาจากไหนวะ มีหลายคนแน่เลยพี่ ไม่รู้ว่าจะ ตอนนี้เราเดาไม่ได้นะคนป่าหรือคนบ้านะแต่ว่าไม่พูดภาษาคนเหมือนเราเลยนะ
อ้าวหายไปละ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มาฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้ว ระวังนะเพื่อน มันโยนอะไรมามั่วหมดเลยตอนนี้ เสี่ยวโยนหินมาอย่างเดียว
อุ้ยระวัง โอ้โห
ขบวนนะ
หายไปแล้วอ่ะ
ไอ้เล็ก เพื่อน
ไงเพื่อน
เอามาเร็วเอามาเร็ว
ไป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  ไปเพื่อน
คนตอนนี้เราวิ่งมาไกลมากแล้วนะดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะตามเรามาเลย ไอ้เล็ก
ไปไป
ตามเรามาตั้งเต็นเข้าเลยเหรอเนี่ย
เออระวัง เดินระวังเพื่อน
ไม่สนใจแล้ว วิ่งไหนทางไหนวิ่งเลย
เฮ้ยเสียงมาจากข้างบนนะทุกคน
โอ้วิ่งมาไกลขนาดนี้มันยังตามมาเลยเพื่อน อะไรวะเมื่อกี้คืออะไรมาเพื่อน หอกอับอับยาพิษเหรอ
ใช่ใช่ เป็นลูกดอกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
กูเจอแค่แวบๆอ่ะ
น่าเป็นที่อาจจะพิษ ไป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  โอ้ตามมาไกลเหมือนกันนะ
โอ้ตอนนี้ผมวิ่งนี่ผมจำทางไม่ได้แล้วนะตอนนี้เบลอหมดแล้ว วิ่งตอนนั้นวิ่งไม่คิดชีวิตกันเลยเสียงเสียง
เสียงยังมาอยู่ เสียงอยู่ใกล้เลย
กูถึงทางไหนวะเพื่อนกูจำทางไม่ได้แล้ว ทุกคนวิ่งกันมานี่ไม่ได้มองทางเลยนะครับผม
ทางไหนเพื่อน
ไม่รู้
หุย
เหมือนจะตามมาวะ
เสียงมาแค่ตรงนี้เองนะ อุ้ยระวังระวัง มาแล้วเสียงมาโคตรใกล้เลย
ใช่เหรอ
เออ
อยู่วิ่งทางไหนวะ จำทางไม่ได้ด้วยเนี่ยรถก็รถ นี่นางฟ้าเยอะมาก โอ้โหแล้วหนาม โอ้ เจ็บ โอ้ย ดูหนามครับหนามเยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมกับเพื่อนเล็กเนี่ยขอตัวหนีออกจากที่นี่กันก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ
ผมขอตัวออกจากที่นี่ก่อนนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้เราสองคนเลยนะ ไปครับทุกคน